ให้ตอนนี้ละ
สิได้ไล่ละข้างลาล่างคู่สู่แนวอยู่บ่ได้อีกแล้ว จึงเอิ้นแอวขอพรเป็นสิบตอนพระพรทิพย์จากพระอินทร์วันอาย ข้อหนึ่งนั้นยามเมื่อนงนางยายลงไปมนุษย์โลกขอให้โชคยิ่งล้นได้ไปส่วนเพิงไปยา
สาธุ
เป็นธิดาเจ้าฟ้าสนุกก็กองกุศล
สาธุ
บำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์มีบุญเพิ่ม บำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์พ้นคุณยอง ข้อที่สองงามเยี่ยมดวงตานิลเนียดคือดังตาลูกเนื้อ ข้อที่สองงามเยี่ยมดวงตานิลเนียดคือจังตาลูกเนื้ออย่าเข้าขุนนั้นคุณมัว บัดนั่งลิงและเยี่ยมไผ่มองให้ยิ้มเมื่อยโอ้ยทั้งมักทั้งอยากได้และแล้วเปิดบ่เป็น ข้อสามนั้นขอให้คิ้วขาดโค้งเหมือนดังขั้นสอนคนตางอนงามลับเลิศวิไลบัดเล่เยี่ยมเหียมใจตาเสียงลิงน้ำให้หักงอหยิกคิ้วต่อแต่ละครั้งพออยากลมเท้าตาย ข้อสี่นั้นย้ำเมื่อข้าวิโยกใหญ่ตายจากเมืองเมนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ในเสื้อผุสดีนี้ ถึงโลกีแดนใต้เมืองใดก็ตามเติงผุสดีเสื้อนี้อย่ามีได้เปลี่ยนแปลง ข้อห้านั้นขอให้รู้ที่แมงเกิดราชบุตรตาผู้มีบุญพลาเลือนคนทั้งคายชาติต่อไปถึงใจ ชาติต่อไปถึงใจโพธิญาณลำค่าเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าพวงเอาไว้ไขว้ควร ข้อหกนั้นวรกายให้เลิศล้วนสมส่วนบัดลงสวรรค์